สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับ Playlist Feline ผ่อนคลายสบายอารมณ์แต่ดูเหมือนจะไม่ผ่อนคลายเลยครับวันนี้มากับเกมผีอินดี้อีกแล้วเกมนี้ก็คือ The Lost Fear นะจากทีมผู้พัฒนาหรือว่า Developer เนี่ยก็คือ Rising Wolf Games นะ คือดูจากภาพที่เห็นแล้วเนี่ยก็ มันก็ fear จริงๆนะ แบบว่าไปเราโผล่แว็บเข้ามาแล้ว ออกจากเกมเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องเล่นดีกว่าแค่นี้ก็กลัวแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่เราต้องมาเล่นนะ ไม่อยากเล่นเลยแต่ไม่ได้นะครับเพื่อความ จรรโลงใจตื่นเต้นหัวใจเนี่ยเราต้องจัดหนัก เขาบอกว่าให้กด E หรือว่าเมาส์คลิกเมาส์ซ้ายเนี่ยเพื่อทำการ interact กับของในเกมนะ แล้วก็ ถ้ามีปัญหาเรื่อง performance เนี่ยก็ลองแบบ ใช้ระดับ High Quality ดูอะไรอย่างนี้ไม่ต้องถึงขั้น Best หรอก คอยระวังตัว คอยระวังตัวของตัวเองให้ดีนะเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังจ้องมองคุณอยู่โอ้ยไอตัวนั่นเหรอ ไอตัวนั่นกำลังจ้องมองเราอยู่เหรอ เอ้ย ไม่นะ โอ้มาหาเรื่องตื่นเต้นหัวใจกันสักหน่อย นี่มันเรื่องจริงเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันคิดว่าฉันจะตื่นขึ้นมาแต่ว่า นึกว่าเป็นฝันร้ายนะ ที่นี่มันไม่ใช่ห้องของฉันน่ะ แค่เปิดมาก็ โอ้ยดูครับ อู้ อู้ฮู้อู้ฮู้ ภาพหรือนี่ เอาจัดเต็มมีอะไรที่พื้นหรือเปล่าโอ้โห นี่ระดับ High Quality เหรอเนี่ยภาพสวยจ้าด คือกดโอ้โหมืดไปไหนครับเนี่ย เอ้ย RTX เล่นผมอีกแล้วไม่ชอบเลย มัน เศษอะไรอยู่ที่พื้น เศษหินเก็บไม่ได้ด้วย แจกันบ้านเก่าๆ ประตูแบบโอ้โหสไตล์แบบบ้านเก่ามากครับอย่าบอกนะอย่างกับ เกมไอ้นั่นเลยอะที่แบบว่าให้เราเปิดประตูไปตามห้องเรื่อยๆอะไรนะ Mansion Spooky Mansion เหรอ ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่น่าเขาไม่น่าใจร้ายตั้งแต่เริ่มนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ปิด นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้อยากรู้เหมือนกันน่ะเราอยู่ที่ไหนอ่ะ ขอถามหน่อยสิ The Lost Fear คือเรากำลังหลงใช่ไหมหลงอยู่ในความกลัวในความหวาดกลัวนี่มัน ปิดประตูได้ไหมเนี่ยเขาบอกให้ surrounding มองแบบ surrounding surrounding แล้วมันกันได้จริงเหรอ ถ้ามีผีมามันกันได้เหรอ โอ้โห มัน เป็นทางแคบๆอ่ะ โอ้ย คนกลัวที่แคบนี่ไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยว โอ้ยอย่าลก อย่าลก อย่าลก ไม่เอา ไม่เอา เริ่มต้นมาเขายังไม่เล่นเราหรอก เขาไม่น่าจะใจร้ายขนาดนั้นนะครับ มีประตูให้เราเปิดประตูไปเรื่อยๆ คือนี่มันฝันร้ายชัดๆ นายโดนจับมาเล่นเกมโชว์อะไรหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย แจกันแตกแล้ว Do you know the person behind you? นายรู้จักคนที่อยู่ข้างหลังนายไหม ไม่ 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 ไม่มี โอ้โห ขนลุกเลยครับ เอ้ย ไม่เอานะ ข้างหลังไหนวะ โอ้โห ตัน ไม่ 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 ไม่นะ ไม่ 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 เฮ้ย เฮ้ย เครียด เครียดเลย อ้าว มัน เจ็บ เจ็บปวดใจ เอ้ย เล่นเกมผีเราต้องมาเพื่อเตรียมกลัวอยู่แล้วนะ มาเพื่อเตรียมกลัว เพราะฉะนั้นเราต้องกลัว ผมจะกลัวคุณให้ถึงที่สุด เชื่อผมสิ ไว้ใจผมได้เลยเรื่องความกลัวน่ะ ผมกลัวคุณได้สุดอยู่ละ บิดได้ไหม interact เขาบอกว่ากด E interact ได้นะครับ มันเป็นความฝันที่เราไม่มีวันจะต่อต้านได้ใช่ไหม เปิดแล้วหนึ่งขั้น โดนเต็มเต็ม นั่นมันทางตันแน่นอน เก้าอี้อะไร เก้าอี้อะไร กระดาษอะไร คือตอนเนี้ยสิ่งเดียวเลยอะที่ฉันคิดได้เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยก็คือต้องมีฆาตกรบางคนอยู่ที่นี่แน่ๆเลย ฆาตกรบางคนอยู่ที่นี่แน่ๆเลย ฆาตกรเหรอ ไม่สนครับ สิ่งที่เราต้องทำคือ บิดวาล์วเพื่อเปิดทาง คุ้นๆนะไอ้บิดวาล์วเปิดทางเนี่ย ทำอย่างกับสมัยสงครามโลกนั่นแหละ จวบไม่มี จวบไม่มา อย่ามานั่นแหละดีแล้ว ผมเป็นคนขี้กลัว มันต้องเข้าไปในรูนี้จริงๆหรอ ผมว่าไม่น่า อุ๊ย น่าจะใช่ครับ อะจุย โซ่ มีโซ่อยู่แต่ โอ้โห อย่างกับซออะ นี่เราโดน The Saw จับมา The Jigsaw จับมาเล่นเกมหรือเปล่า บิดเข้าไป บิดเข้าไป อย่านะเว้ย อย่าโผล่มาข้างหลังนะ ผมเป็นคนไม่ชอบโดนเข้าข้างหลัง น่ากลัวจัดเลยครับไม่ต้องมีเสียงเพลงอะไรก็สยองได้ ไม่มีหรอกมั้ง โอ้ย โอ้ยขนลุก จะขาดใจ แทบจะขาดใจตายอย่าโผล่มาอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย jump scare แล้วตัวมันน่ากลัวนะเนี่ย ใครมันเป็นคนดีไซน์ตัวนี้วะ Wolf Rising Wolf ทำไมนายทำขนาดนี้ได้ หวาดหวั่นหวาดหวั่นวิตกกังวล หลอนเจอทีไร โอ้โหแล้วต้องค่อยๆดึงโซ่ขึ้นเหรอผมจะไม่มีทางหันหลังเด็ดขาดอ่ะไม่เอาครับ ผมจะไม่หันหลังอย่ามาจับหน้าเราหันไปนะเว้ยไม่เอานะ I don't have โอ้ยโอ้โหโดนมาทุกดอก โอ้ย แหกปากเข้าไป กรุณาระวังด้วยนะครับรอบนี้ผมมาเพื่อกลัวโดยเฉพาะเลยผมเป็นอะไรที่แพ้แนวนี้มากๆไอตัวแบบอย่างเงี้ยผมโคตรแพ้เลยเฮ้ยมัน อะไรอ่ะเหมือนมันมีลูกตาอะไรบางอย่างคือมันจะเอาเราทุกดอกเลยใช่ไหมเนี่ย อยากได้ปืน I want handgun submachine gun ก็ได้ shotgun เอาทุกอย่างมารอบนี้ผมเห็นมันมาแต่ไกลๆแล้วผมไม่กลัวหรอก มันทำอะไรผมไม่ได้ครับ เก่งจริงก็มาดิวะ คิดว่ากลัวเหรอฮะ หลังก็ได้เว้ย ไปทางนั้นไม่ได้เราก็ไม่ไปนะครับ เริ่มกลายเป็นคนหยาบคายแล้วเนี่ย เจอความกลัวเล่นงานก็ให้ถาโถม ไม่รอบนี้เราจะไม่กลัว รอบนี้เราจะไม่เหวอนะครับ รอบนี้เราจะไม่เหวอรอบนี้เราจะไม่เหวอแต่ขนลุกเลยขาสั่นพับๆแล้ว เฮ้ยปิดประตู มีเสียงด้วยมีเสียงมาทางขวามือ เหมือนมันกำลังจะเล่นงานเรา ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องอะไรครับเนี่ย โอ้โหนี่ยังกับ Resident Evil 6 ตอนเข้าไปอยู่ในบ้านหลอน กำแพงสีฟ้ามีเสียงนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอกด้วยครับ โอ้ยไม่ได้กินไม่ได้กิน ติ๊ก ตอก เข็มบอกเลขก็ไม่มี จืด แล้วยังไงอ่ะ ต้องย้อนกลับไปเหรอนี่มันทางวงกตฝันร้ายชัดๆอย่ามาบอกว่ามันไม่ใช่ฝันร้าย แต่เราตื่นไม่ได้นะครับแค่เป็นฝันร้ายที่เราเนี่ยหยิกตัวเองให้ตื่นไม่ได้เท่านั้นเอง จาน ชาม ของใช้ในครัวเรือนมองข้างบนข้างบน ข้างบน เบิร์ด นกจะบินไปที่ทางเหนือในช่วง หน้าร้อนเสมอ แล้วก็บินไปทางทิศตะวันออกในช่วง ฤดูใบไม้ผลิหลังจากนั้นก็จะบินไปทางทิศตะวันตกในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเสร็จแล้วก็จะบินกลับลงทางใต้ในช่วงหน้าหนาวเพราะฉะนั้นแล้วก็ เราจึงจำเป็นจะต้อง หมุนอะไรสักอย่างที่อ๋อเป็นลูกศรบินขึ้นทางเหนือ เหนือก็จะต้องขึ้นด้วยอันนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ไปทางทิศตะวันออกก็คือฝั่งขวานะครับ ไปทางทิศตะวันออกในช่วง ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ไปทางทิศตะวันตกในช่วง ฤดูใบไม้ร่วงกับลงใต้ในช่วง winter เรียบร้อย ตู้ลับเหรอเนี่ยโอ้โหนี่มัน คฤหาสน์สเปนเซอร์ มีห้องลับเยอะ หันดีไหม ดูก่อนดูก่อนเอ้ยมีประตูให้ด้วยเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะครับ ทางตันนะครับไม่ตัน เฮ้ยไม่ตันไม่ตัน โอ้ยรูอย่างแคบและไอ้ทางใหญ่ๆนั่นมันเกี่ยวไหมเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเกมสั้นๆแค่ 10-15 นาทีนะแต่มาดูว่า 10-15 นาทีเนี่ยเขาจะเล่น กลับมาทางเดิมเหรอ เจอตัวเดิมอีกแล้ว อย่าแค่เห็นก็ขนลุกแล้วอย่านะ อย่างกับตัวใน Silent Hill เลยครับตัวแบบเนี้ย น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดน่ากลัว ขนพองสยองก้าว เจอรอบนี้ผมจะพยายามไม่อึกอักนะครับ ผมจะแบบว่า อดทนแข็งแกร่งให้ได้ เราจะพยายามไม่สะดุ้ง พยายามไม่ตึงตัง ชิปวิ่งได้ครับ แปลว่าเราใช้วิ่งหนีเหรอหรือยังไงอ่ะ สำรวจได้ไหมอ่ะ โต๊ะเก่าๆไม่มีอะไรเลย เขาจะให้เราวิ่งหนีหรือเปล่าหรือเขาจะให้เรายังไง มันมีวิ่งชิปวิ่งทำไม เอาไว้หนีเหรอ ประตูบานใหญ่ ที่เราน่าจะเปิดได้เปิดแล้วโอ้โห ห้องแดง ไม่ได้ช่วยให้จิตใจดีขึ้นเลยครับ สภาพห้องแบบเนี้ย เปิดได้ไหม ซ้ายเปิดไม่ได้นะครับ โอ้โหเปิดต้อนรับด้วยตัวเอง เสียงประตูยังหลอน เข้าไป มันมาถึงขนาดนี้แล้วอะ ตื่นได้แล้วมั้ง ผมว่ามันน่าจะได้เวลาตื่นแล้ว โอ้โห อะไรวะหน้า อะไรนะ ฮะ ผมจะไม่ดุ้ง เพราะผมรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร ทำไม ฮะ มันยังไง มันยังไงครับ กุญแจ มันต้องเอาเราแน่นอน เพราะงั้นเราต้องวิ่ง เราต้องวิ่งแบบสุดชีวิต สุดชีวิต สุด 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 โอ้โห กลับมาในอะไรเนี่ย เรือโจรสลัดเหรอ เขามาดักให้เรากลัวแต่เขาไม่ทำอะไรเราอะใจดีจ้าด ดีนะที่ไฟมันมืดๆเราเลยไม่เห็น โอ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันเด้งอีกแล้ว มันเด้งอีกแล้ว โอ้โห ผมอุตส่าห์ว่าจะไม่เด้งแล้วนะ ทำไมครับเนี่ย ทำไมผมถึงไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ รู้สึกเหมือนเหงื่อมันแตกตลอดเวลา โอ้ย เมาส์จะพังไหมเนี่ย เจอแต่ละทีก็ คลิกแบบสุดแรงเกิด กลับมาอยู่ที่ห้องอีกแล้วอ่ะ คือเราต้องเจอฝันร้ายแบบนี้ซ้ำซ้อนไปเรื่อยๆหรือไงอ่ะ เกลียดจังเลย ไอการ jump scare แบบนี้ นี่มันการ jump scare แบบโคตรใจร้ายครับ บล็อกขนาดนี้ไม่ต้องมีทางให้ก็ได้นะ ยังไงก็บังคับให้เรามาตรงๆอยู่แล้วอ่ะ กลับมาที่ห้องโทรมๆใต้ดินอีกรอบ เปิดประตูมา เหมือนมันจะ ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิด โลกใบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ มีเตียง อะไรอ่ะ ผู้ป่วยโรคจิตเหรอ ผู้ป่วยเหรอ เตียงผู้ป่วย อันนี้คือเข้าโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม The Hospital โรงพยาบาลของเราก็คือ The Hospital นั่นเอง มีเบสอยู่มากมาย มีเบรดให้เรากินมากมาย ไม่ใช่นั่นขนมปัง มันคงแปลกสินะ ที่ฉันเนี่ยรู้สึกชอบเสียงกรีดร้องพวกนั้นน่ะ เดี๋ยวก่อน ใครชอบวะ ผมไม่ได้ชอบนะ ผมไม่ได้ชอบเสียงกรีดร้องตัวเอง นี่มันมีแต่เสียงกรีด เสียงอะไร นี่มันมีแต่เสียงกรีดร้องตัวเอง ตลอดเลย โอ้โห อย่าบอกนะว่านี่เตียงเรา ไม่ใช่หรอก วางขวางซะด้วย นี่ เป็นคนขวางโลกนะ ไม่ดีเลยฮะ เจ้าเตียงอันนี้นี่มันขวางเรา เรามีจุดมุ่งหมายที่ต้องไปนะ จะขวางเราทำไม โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย โอ้โห มีหัวด้วย This is a smack เกมโชว์แห่งความตายใช่ไหมฮะบอกเรามาสิ เรากำลังอยู่ในเกมโชว์แห่งความตายใช่ไหม ใครเป็นคนจับเราบ้า ไม่พูดไม่จาฮะ นายอยู่ไหน เจ้าของเกมนี้อยู่ไหน วูฟ Rising Wolf ออกมาเดี๋ยวนี้ อย่ามาทำให้เรากลัว อย่ามาทำให้เรากลัวไปมากกว่านี้ แค่นี้เราก็กลัวจนจะแย่อยู่แล้วโดดก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ยโอ้โหทำอะไรอะ งั้นเหรอ คิดว่าฉันต้องหาอะไรบางอย่างมาทำมาพังไอ้ไม้กั้น อ่ะล็อก ล็อกตามสเต็ปเลยนะ ใครมันเอาเก้าอี้มาตั้งแล้วทำไมเราข้ามเก้าอี้ไม่ได้ครับโคตรขัดใจแค่เก้าอี้ตัวเดียวนี่ ก้าวขาข้ามไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันอยู่ในฝันใช่ไหมเราเลยไม่สามารถบังคับร่างกายตัวเองได้เต็ม 100% เราก็เลยต้อง แทนที่จะข้ามไปได้ง่ายๆเนี่ยก็ต้องมาหาของ เหมือนจะเป็น โอ๊ยห้องเปล่าๆบ้าอะไรเรามันมีเสียงเนี่ย มันไม่ใช่ห้องเปล่าๆแล้วมันมีใครบางคนอยู่ ใครบางคนมันคอยสับรางเปลี่ยน เงา เปลี่ยนพื้นที่ใส่เรา เดี๋ยว ทีนี้อ๋อไม่มี โอ้โหแล้วมันมืดแบบทำร้ายหัวใจมากอะ คนเรามันจะทำร้ายตัวเองได้หนักขนาดนี้เชียวเหรอประตูพังเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยประตูก็พัง ใครมันเข้าไปแล้ว <laughs> แล้วเราจะตามเข้าไปจริงๆเหรอ ฝันร้ายนะครับเราต้องเดินหน้าไปสู่ฝันร้ายขั้นสุดยอดให้ได้ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอตื่นอย่างเดียวรอโดนกระทืบแล้วตื่นนะครับ ใครจะมากระทืบให้เราตื่น ในวันนี้ ฮัลโหล ห้องอะไร มาแล้วมาไหมมาไหม Come on yo What's up man เราจะไม่ดุ้งรอบนี้เราจะไม่สะดุ้งนะครับเราจะอดทนอดรนทน รูดซิปปากก่อน ฉันพยายามแล้วนะ ฉันพยายามที่จะตื่นแล้ว แต่ว่าตอนนี้ฉันกลายเป็นหนึ่งในพวกมันไปซะแล้วอ่ะ แล้วคุณก็จะต้องเป็นแบบเดียวกันโอ้โหคืนนี้ผมจะฝันร้ายไหมเนี่ย ทำร้ายตัวเองหนักขนาดนี้โอ้ my god ยังจะโผล่มาอีก ขอบคุณที่เล่นเกมของเรานะ ผมชื่อวาสโกโรชาอายุ 13 ปี แล้วก็ทำเกมนี้มาได้ 2 สัปดาห์แล้ว ถ้าคุณรู้สึกชอบมันน่ะ ไป Subscribe ผมที่ YouTube Channel ด้วยนะครับ โอ้โห วาสโกโรชา น้องเอาใจไปเลย ตัวเด้งหลายรอบมาก เกมแบบโคตรโหดนะ มหาปลัยมาก jump scare แต่คนที่ไม่กลัวเนี่ย ผมว่าเขาก็ไม่กลัว jump scare แบบนี้ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่แพ้ไอ้ผีทรงแบบนี้มากๆเลยไอ้ผีเหมือนแบบกึ่งกึ่งเอเลี่ยนอย่างเงี้ย ก็จบไปแล้วนะครับกับ The Lost Fear ของ Rising Wolf Games ก็ สะใจมาก เหงื่อแตกพลั่กเลยนะครับ คืนนี้จะฝันร้ายหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าฝันร้ายเนี่ย จะพยายามไม่เดินไปไหนกันแล้วกัน แบบว่าพยายามควบคุมตัวเองไว้นะครับ อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องท่องไว้ว่า อย่าไป อย่าเดิน อย่าเปิด อย่าทำอะไร อย่าทุกอย่างนะ พยายามทำให้ตัวเองตื่นดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปพบเจอกับประสบการณ์แบบตัวเอกในเกมนี้นะ เอาละครับ ก็ได้เวลาเหมาะสมแล้วนะที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณต่อพี่น้องของเพื่อนทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเรานะครับเพราะคุณเนี่ยได้กลายเป็นคนสำคัญอีกหนึ่งคนที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไปติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราเนี่ยจะอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกวันเลยนะ ยกเว้นวันไหนมีธุระสำคัญที่ทำให้ลงคลิปไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็จะมาแจ้งเอาไว้ก่อนผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับ ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน แล้วไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ ARMdotexe นะ ใครจะนอนแล้ววันนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีไม่เห็นผีนะครับผม ส่วนคนที่ยังไม่นอนก็ยาวๆไปใช้ชีวิตกันให้คุ้มไปเลยระวังภาพติดตานะ มีโอกาสที่จะฝันร้ายสูงมากๆเลย ตัวผมต้องขอไปทำใจนั่งสมาธิ ทำให้หัวสมองเนี่ยปลอดโปร่งก่อนนอนนะครับ จะได้ไม่ฝันถึงไอ้เจ้าตัวเอเลี่ยนเพรียงผีนี่ bye bye ครับผม ขอบคุณอีกครั้งที่แวะเข้ามารับชมครับ